I remember a girl, I would sneak into her parents' house. I could stay for hours, and we looked into each other's eyes. Hey, I thought I was Romeo, I was looking for my Juliet.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับ Tati Tarot นะคะ กับคลิปรายเดือนของแต่ละราศี ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ วันนี้เราก็ มีของมานำเสนอด้วยนะคะ เป็นกำไลหินนะคะ ช่องเรามีขายกำไลหินนำโชคต่างๆนะ หลายหินเลยเยอะมากเลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ จะมีลิงก์บอกแล้วก็ รวมไปถึงเทียนหอมสวยๆน่ารักน่ารักเยอะแยะด้วยนะคะ แล้วหอมมากๆเลย ช่วยอุดหนุนทั้งช่องด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าใครเข้ามาดูแล้วสามารถดูโฆษณาให้ด้วยจะยิ่งดีใหญ่เลย รวมไปถึง Super Thanks แล้วก็การ support ทั้งหมดที่มีนะคะ มีไพ่ขายด้วยนะคะ ลืมบอกไปเนาะโอเคค่ะ คลิปนี้ก็สามารถดูได้ทุกราศีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ที่เป็นราศีนั้นๆ คุณก็สามารถดูได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ จริงๆ เราก็ไม่มีจำกัดเวลาหรอกว่ามันจะต้องเป็นช่วงเดือนไหนเอาเป็นว่า ถ้าคุณเห็นคลิปนี้แล้วคุณคิดว่ามันน่าจะใช่ดวงคุณคุณกดเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้เลยเนาะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าว่า แต่ละราศีในช่วงนี้จะไปพบเจอกับอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ Tati Tarot เปิดรับสมัคร Membership รายเดือนแล้วนะคะ จะมี Standard Membership เดือนละ 35 บาทที่สามารถรับชมคลิปได้ก่อนบุคคลทั่วๆไป กับ Premium Membership นะคะ เดือนละ 65 บาทที่สามารถรับชมคลิปได้ก่อนบุคคลทั่วๆไป แล้วก็ยังจะมีคลิปพิเศษสุดๆ ที่จะอัปเดตให้สัปดาห์ละ 2 คลิปด้วยนะคะ รวมไปถึงคลิปที่เป็นอัปเดตตามราศีต่างๆด้วย ยังไงก็มาสมัครตามลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะคะ สวัสดีจ้าทัชเดี๋ยวลิ้นพันกัน <laughs> ชาวราศีพฤษภ ไม่ว่าจะเป็นดาวจันทร์พฤษภนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์หรือว่า ลัคนา วีนัสที่เป็นพฤษภก็ดูคลิปนี้ได้ ส่วนเราเองก็มี ลัคนาที่ราศีพฤษภเช่นกันดังนั้นนี่ก็จะเป็นดวงของเราได้นะคะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาดูดีกว่าว่าการงานการเงินของชาวราศีพฤษภช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ ฮึบ ขอให้ปังๆเนาะ ขอให้ปังๆรวยๆค่ะพฤษภการงานการเงินเป็นไงบ้าง ดูตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปดูความรักต่อกัน ว้าว Page of Wands upright ค่อยยังชั่วหน่อย ดูมีกำลังวังชา แล้วก็ Three of Cups นะคะ Reverse บางทีนะมนุษย์เราก็ต้องการความรักเข้ามาเติมเต็มหน่อยหนึ่งให้มีแรงบันดาลใจเกิดขึ้นเนาะ Four of Cups upright พฤษภอย่าเพิ่งปฏิเสธนู่นนี่นั่นนะคะเผื่อมีใคร เข้ามายื่นอะไรให้นะ Nine of Swords upright โอ้ย เครียดอะไรเนี่ย Two of Pentacles reverse โอ้มองหา challenge ในชีวิตเหรอคะ บางทีมันเงียบไปมันไม่สนุกเหรอฮะ แล้วก็ The Fool reverse อะไรที่มันราบเรียบอยู่แล้วก็ปล่อยให้มันอย่างนั้นนะคะดีแล้ว อย่าไปเรียกหาปัญหาเนาะ <laughs> เพราะเราก็เป็น <laughs> Queen of Cups upright ฮึบแล้วก็ The Hermit upright พฤษภก็ยังเป็นพฤษภเหมือนเดิมที่ชอบอยู่เงียบๆ แล้วก็ Five of Cups นะคะ Reverse รำคาญกับปัญหา แต่พอมันเงียบไปก็มีปัญหาหน่อยก็ดีไหม ไม่ดีนะคะ Six of Pentacles upright โอเค ดูเหมือนว่าราศีพฤษภชาวราศีพฤษภช่วงนี้ก็จะมีแบบวอกแวกอะไรบ้างนะคะ มีความเครียดอะไรเป็นเรื่องปกติเลย แต่ว่า ยังไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่โต เพราะว่าคุณเอาตัวเองกลับมาทันก่อน กลับมาทันในที่นี้ก็คือคุณ shutdown สมองของคุณไม่ให้คิดเยอะมากไปกว่านี้ เพราะว่าคิดมากเกินไปแล้วมันทำให้เสียสุขภาพจิต แล้วก็มันจะทำให้ไอเดียในการทำอะไรใหม่ๆ ลดลง เพราะฉะนั้นแล้วพฤษภรีบ shutdown สมองตัวเองด่วนเลยนะ ถ้าคุณคิดเรื่องคิดเครียดช่วงนี้ นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นบ่อเกิดทำให้อารมณ์เปลี่ยน แล้วไปใช้เงินเยอะ <laughs> เราก็เป็นอยู่ เพราะฉะนั้นรีบไปจัดการตัวเองด่วนเลยนะ อย่าให้มันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าโอกาสที่คุณจะหาเงินโอกาสที่จะสร้างอะไรใหม่ ๆ มันมีมากๆเลย เพียงแต่คุณไม่ทำ มันไม่ใช่ทำไม่ได้เลย แต่คุณไม่ทำเพราะคุณรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างทำไปมันก็เสี่ยง ถามว่ามันโอเคไหมที่แบบนี้มันก็โอเค แต่สำหรับบางครั้งมันกลายเป็นว่าคุณเคยชินกับความรอบคอบจนเกินไป แล้วมันทำให้เกิดความรู้สึกที่ว่ารอบๆตัวมันน่าระแวงไปหมดทั้งๆที่มันไม่มีอะไรอันตรายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ระมัดระวังด้วยเนาะ หรือไม่อีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้เราเป็น แต่ไอ้เมื่อกี้เราไม่ได้เป็น แต่อาการนี้เราเป็นคือ พอเรารอบคอบนานๆเข้า มันกลายเป็น safe zone ที่ทำให้เราเริ่มขี้เกียจไปแสวงหาอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะทำให้คุณเสียโอกาสทางธุรกิจทางการเงินด้วยเนาะ ดังนั้นเราช่วงนี้ไพ่บอกมันก็ดี ถ้าคุณจะอยากเก็บตรงเก็บตัวตามภาษาคุณแต่ ในขณะเดียวกันอย่าตัดขาดการสื่อสารจากโลกภายนอกไปเด็ดขาด เพราะมันจะทำให้คุณเสียโอกาสทางอาชีพ เสียโอกาสที่จะเจริญเติบโตไปนะคะ แล้วจากหน้าไพ่เลยตอนนี้พฤษภจริงๆแล้วอะ อุปสรรคทางการเงินคุณแทบจะไม่มีเลย แต่มันอยู่ที่คุณด้วยว่าคุณจะวางแผนยังไงนะ อย่าลืมนะว่าเป็นดวงรวมบางคนอาจจะมีนะอุปสรรคเรื่องการเงินยังไงก็อย่าลืมเช็คว่าคุณเองลัคนาอะไรดาวจันทร์ดาวอาทิตย์อะไรนะคะไปดูคลิปอื่นๆได้ราศีอื่นได้ด้วยเนาะประกอบกัน แล้วก็มารวมกัน ได้นะอ่ะแม่มีอะไรอีกจากหน้าไพ่ไพ่บอกรีบไปสร้างความสมดุลให้อารมณ์ตัวเองเนาะ อ่ะ8ถ้วยนะคะแล้วก็ให้เลิกทำนิสัยบางอย่างดูซิอะไรที่ให้เลิกทำ ฮึบโอเคคิดมาก <laughs> คิดนั่นคิดนี่คิดไปเรื่อย วางแผนชีวิตไปเรื่อย มันก็ดีนะ เนี่ยคุณหลุดความเป็นตัวเองเยอะเลยนะคะ The Empress Reverse เนี่ย ดูซิมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณเนี่ย ใช้เงินไปเยอะหรือเปล่า Ace of Cups Reverse โอเค เหมือนที่เราพูดตอนเริ่มต้นเลยว่า บางครั้งมนุษย์เราก็ต้องการความรัก เข้ามาเพื่อสร้างบางสิ่งบางอย่างให้มันเกิดขึ้นด้วย เราคิดว่าคุณอาจจะไม่มีแรงบันดาลใจในการทำอะไรมากมายนัก เพราะว่าคุณไม่มีความรักกับใครเลย นะคะ อาจจะอยากเป็นคนที่ใครสักคนหนึ่งรักแล้วก็เป็นห่วง หรือคุณอาจจะ อยากเติมเต็มบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันขาดหายไป ซึ่งนั่นก็คือความรัก เพราะฉะนั้นแล้วไพ่บอกให้ไปทิ้งนิสัยบางอย่าง มันจะได้มีความรักเติมเข้ามา เดี๋ยวเราจะกระโดดข้ามจากตรงนี้ไปเรื่องความรักนะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่จาก จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนว่ามีอะไรที่อยากจะ แนะนำชาวราศีพฤษภบ้าง เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเริ่มเข้าเรื่องความรักไป ดังนั้นเดี๋ยวรีบมาดูตรงนี้ก่อนนะคะ เราเข้าใจนะเรื่องการเติมเต็มเนี่ยมันมีทุกคนแหละอ่ะไพ่บอกว่าอย่าไปคิดเยอะมาก ให้โฟกัสช่วงเวลานี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปคิดอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้นเนาะ บางทีมันก็จะทำให้ตัวเองหลอนไปเอง แล้วคุณอย่าไปด้อยค่าสติปัญญารวมถึงความคิดความสามารถของตัวเองด้วยนะคะ อย่าด้อยค่าตัวเองนะ อ่ะถ้าคุณ อยากได้บางอย่างคุณลองถามคนอื่นดูที่เขามี คุณอาจจะได้รับมัน โดยเฉพาะเรื่องความรัก แต่อย่าลืมรักตัวเองก่อนเยอะๆนะ ถ้าเราไม่รักตัวเอง มันก็ไม่มีใครอยากรักเรา แล้วก็ให้เชื่อมั่นในการเดินทางครั้งนี้นะคะ ให้เชื่อมั่นในการเดินทางครั้งนี้ แล้วก็ ให้มองภาพรวมๆ มองภาพใหญ่ๆเข้าไว้นะ แล้วค่อยมองไปดูจุดย่อยๆ ว่ามันมีอะไรต้องแก้ไข อ่ะ ทีนี้เรารู้ตรงนี้แล้ว เรามาดูเรื่องความรักของชาวราศีพฤษภกันดีกว่า ใครที่ เข้ามาส่องชาวราศีพฤษภนะคะ เอาไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันได้เลย ว่าอันไหนจะเป็นคุณ อันไหนจะเป็นราศีพฤษภนะคะ ปรับเปลี่ยนได้เลยตามความเหมาะสม ตามความเหมาะสมเลยนะครับเพื่อนๆ ขอล้างไพ่หน่อยเดียว โอเค มา ความรักของชาวราศีพฤษภลัคนาดาวอาทิตย์ดาวจันทร์วีนัสทั้งหมดเลยที่เป็นราศีพฤษภนะคะ เป็นอย่างไรบ้างจนตอนนี้มีใครเข้าออกในชีวิตอยู่ <laughs> ไพ่กระเด็น มีใครเข้าออกในชีวิตชาวราศีพฤษภบ้างคะเด่นๆเลย ราศีพฤษภนะจ๊ะ โอเค มา ว้า Strength upright และดูเหมือนว่าจะมีใครกำลังสร้างความมั่นใจเข้าในการเข้าหาคุณอยู่นะคะเนี่ย The Emperor upright ว้าว เจ้าคนในคนนะคะ เจ้าของกิจการ Ace of Swords เราบอกแล้วว่ามันเป็นพลังงานใหม่ๆใหม่ๆแต่ไม่ได้บอกว่าคนใหม่หรือคนเก่านะ แต่ว่าใหม่ๆนะคะ อุ้ย Two of Cups upright ว้าว ใหม่ ใหม่แต่เป็นความรู้สึกที่เยอะมากนะคะ Four of Cups upright คุณคะคนคนนี้เสี่ยงมากเลยนะ ในการที่จะเข้าหาคุณ เพราะว่า เขาคิดว่าโอกาสที่จะถูกคุณเทมีสูงที่คุณจะปฏิเสธนะคะ Seven of Swords upright คนรอบตัวคุณแอบปิ๊งคุณราศีพฤษภคนใกล้ตัวมากๆด้วยเนี่ย Four of Wands แล้วเราจะบอกว่าเป็นคนที่แต่งงานแล้ว ย้ำนะคะ ไม่ใช่แค่มีแฟนนะ แต่แต่งงานแล้ว โอ้ ใครละเนี่ย <laughs> อ้าวต่อเลย Five of Swords เนี่ย อยู่รอบๆตัวคุณนี่แหละ <laughs> ไว้ <laughs> อ่ะ แล้วก็ Six of Cups นะคะ Reverse ไม่ใช่คนเก่านะคะ ไม่ใช่คนเก่า ไม่ใช่ที่คนที่คุณดิวมาเป็นปีๆชาติๆไม่ใช่ ใหม่กิ๊ก ใหม่กิ๊กเลย ถ้ากำลังดูถึงคนเก่า ไม่มีพลังงานวันนี้ มีแต่ใหม่แกะกล่องอย่างเดียวเลยนะคะ ใหม่โคตรๆด้วย อ่ะ แล้วก็ Queen of Pentacles Reverse แลดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่ ธาตุดินเหมือนคุณนี่แหละนะจ๊ะ ราศีกัน ราศีมังกร หรือไม่ก็พฤษภเหมือนคุณได้ทั้งสิ้นเลย แต่ว่าประสบการณ์ชีวิตน้อยกว่าคุณดังนั้นคนคนนี้น่าจะเด็กกว่านะจ๊ะเพื่อนๆอ่ะสำหรับคนที่เข้ามาส่องของชาวราศีพฤษภนะคะ แล้วคุณเป็นคนคนนี้ เป็นคนพลังงานใหม่กิ๊กเนี่ย <laughs> ไม่แน่ใจว่ามันจะตรงหรือไม่เอาที่มันเฉพาะที่ตรงแล้วก็ไปตัดทิ้งเอาที่เหลือนะ บุคคลคนนี้นะคะ เป็นเจ้าของกิจการมีอาชีพ ที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือไม่ก็เป็นเจ้าของกิจการใหญ่โต หรือไม่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำงานลักษณะที่มีอำนาจทหารตำรวจอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ และในกรณีนี้นะ เราจะบอกว่าคนคนนี้ มีอยู่2ประเด็นคือ 1. โสดสนิทเลย อยากจะเข้ามาหาคุณ แต่คิดว่าตัวเองยังดีไม่พอทั้งๆที่ดีมากแล้ว เขากลัวคุณไม่เอาเขานะคะ แล้วแต่เราคิดว่าอันนี้ไม่น่าใช่ เราคิดว่าอย่างหลังมากกว่า เพราะว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้นด้วย ไพ่บอกว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนเก่าของคุณ แต่เป็นคนใหม่กิ๊กเลยใหม่กิ๊ก แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าเขาไม่โสด คุณก็เลยไม่ได้ใส่ใจว่าเขาจะมาชอบคุณอะไรขนาดนี้ แต่จากหน้าไพ่มันไม่ใช่แค่ความชอบธรรมดา แต่มันออกแนวเป็นรักแรกพบเลย คือเห็นแล้วเฮ้ย นี่แหละเนื้อคู่เรา แต่มันติดอยู่ตรงที่เราที่หมายถึงคือเขาเนี่ย น่าจะแต่งงานแล้วนะคะ แล้วเขาก็พยายามใช้ความพยายามทั้งหมดที่เขามีเข้ามาอยู่ใกล้คุณมากที่สุดรอบตัวคุณมากที่สุดเลย เพื่อที่จะรอจังหวะเข้าหาเพื่อทำความรู้จัก แต่ณจุดนี้เลยนะครับ มันจะยังเป็นความรู้จักในรูปแบบของการเป็นเพื่อนก่อน จะไม่มีการล้ำเส้นใดๆ เพราะเขาไม่ต้องการนำความ วุ่นวายเข้ามาสู่ชีวิตของคุณเนาะ เพราะว่าเนี่ยมันเรื่องใหญ่เลยนะคุณจริงๆ แล้วเราจะบอกว่าคนคนนี้ถ้าเข้ามาคุยกับคุณแล้วคุณโอเคกับเขาเนี่ย เขาพร้อมที่จะสละคนของเขาเพื่อมาอยู่กับคุณเลย แต่อันเนี้ยแล้วแต่คุณนะ เพราะเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ของแต่ละคนที่จะไปเจอมันคืออะไร เพียงแต่นี่คือการอ่านไพ่ ซึ่งมันอาจจะตรงกับบางคนและไม่ตรงกับบางคนนะคะ ขออนุญาตดูไพ่ข้อความตรงนี้ก่อนดีกว่านะว่า คนที่อยู่ในใจคุณเนี่ย ด้วยความที่เขาพัฒนาความรู้สึกไปไกลมากๆแล้วเนี่ยนะคะ ณ ตอนนี้เลย ณ ตอนนี้เลยนะคะ <laughs> เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ เขาบอกว่าเขามีเรื่องมากมายเยอะแยะเลยอะ ที่อยากจะบอกกับคุณมากๆ แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ย คุณจะฟังเขาหรือเปล่านะคะ ลองฟังดูนะ โอ้เนี่ยเป๊ะเลยค่ะ เขาบอกว่า ตัวเขายังติด อยู่กับคนเก่าของเขาอยู่เลย <laughs> แล้วคนเก่าในที่นี้ อาจจะหมายถึงคนปัจจุบันนะคะ อาจจะยังไม่เก่าก็ได้ แล้วมันก็เลยทำให้เขาต้องหาพื้นที่ว่าง สำหรับความสัมพันธ์นี้ซึ่ง แล้วเขาก็พูดตรงๆว่ามันยังไม่มี มันจะมีได้ก็ต่อเมื่อเขาต้องไปทำที่ว่างที่มันไม่ว่างตอนนี้ให้มันว่างก่อน ดังนั้นนะคะ คุณขาเราจะบอกว่า คุณน่ะไม่ได้เป็นตัวการที่ทำให้ใครสักคนหนึ่งจะเลิกกับคนของเขาหรอกนะ เราพูดตรงๆ ถ้ารักกันมากพอเขาไม่เลิกกันหรอก อันนี้คือเรื่องจริง เพราะเราเคยมาแล้วตัวเรากับแฟนเก่าเราอะ ดังนั้นแล้วเขาไม่โอเคกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วพอมาเจอคุณเนี่ย มันไปเลยนึกออกไหม แต่ในทางที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าคุณรู้ว่าเขาคือใคร อยู่นิ่งๆไป คุณไม่ต้องไปแสดงท่าทีหรืออะไรทั้งสิ้น ให้เขาเป็นฝ่ายเข้าหาคุณ ถ้าคุณโสดนะ นะแต่ถ้าคุณไม่โสดคุณต้องไปจัดการตัวเองนะคะ มาค่ะมีอะไรอีกเอ่ยค่ะเขาบอกว่าคิดถึงคุณมากๆเลยจะเคยคุยกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะ แล้วคุณก็ไม่ได้ยกอะไรมาเป็นเรื่องเป็นราวเพราะคุณคิดว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วแต่เขาคิดถึงคุณมากๆว้ายแล้วเขาบอกเขาขอโทษด้วยเลยนะคะที่ เขาว่าเงียบไปไม่ตอบข้อความอะไรหรืออะไรเลยเพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกไปแล้วใช่ไหมว่ามันไม่มีพื้นที่สำหรับความสัมพันธ์นี้เขาต้องไปทำที่ว่างให้ก่อนนะคะ โอเคเขาบอกว่าเขารู้สึกแบบโอ้โหย โหยหาหลงที่หลงทางเมื่อไม่มีคุณ คุณคะถึงแม้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เริ่มต้นเป็นเรื่องเป็นราวเลย และมันเป็นสิ่งใหม่ๆที่เพิ่งเจอแต่เราจะบอกว่าคนคนนี้เขาอินกับคุณมากนะโคตรๆด้วย มากกว่าที่คุณรู้สึกอีกนะ มาขอไพ่ใบสุดท้ายแล้วนะคะอุ๊ยอากาศแปลกๆวันนี้เหมือนฝนจะตกอีกแล้ว ว้ายคุณเขาคิดถึงคุณมากเลยกำลังมีคนคลั่งรักคุณมากราศีพฤษภเป็นคนใหม่ๆด้วย นะจ๊ะเพื่อนๆยังไงก็ฮึบไว้ถ้าคุณรู้ว่าเป็นใครให้เขาเป็นคนที่ make a move เนาะ โอเคนะคะเพื่อนๆถ้ารักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะมีคลิปอื่นๆด้วยอย่าลืมไปดูด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าคุณมีลัคนาราศีนู้นราศีนี้หรือว่าดาวจันทร์ดาวที่คุณก็สามารถไปดูคลิปอื่นๆได้เช่นกันเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามกันเป็นกำลังใจให้กัน support ทางช่องทุกสิ่งอย่างที่ให้กันยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย วันนี้ Tati Tarot มีสินค้ามานำเสนอค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบอะไรหอมๆนะคะอย่างเทียนหอมอะไรแบบนี้เนาะวันนี้เราก็มีมาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะอันนี้เป็น wax melt นะคะ wax melt มีหลากหลายกลิ่นหลากหลายแบบมากเลยนี่ก็ใช่แล้วก็ อันนี้ด้วยจะมาในรูปแบบเหมือนช็อกโกแลตนะคะ มาซื้อได้เลยนะคะมีเยอะมากมายเลยแล้วก็อันนี้อีกเป็น wax melt มีเยอะหลายกลิ่นนะคะแต่ละคอลเลกชันมีอยู่ประมาณ 8-9 กลิ่นแล้วก็ อันนี้เป็นเทียนหอมซ่อนข้อความจากจักรวาลนะคะ เป็นข้อความที่ให้กำลังใจเหมาะกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของคุณเนาะ อันนี้นะคะสามารถเป็นของขวัญให้เพื่อนๆก็ได้ด้วยนะ จุดไปสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะมีข้อความขึ้นมาเป็นข้อความให้กำลังใจต่างๆส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นเทียนหอม The Fortune เขาจะมีสีซ่อนอยู่ข้างใน จุดไปจุดมาจะมีสีต่างๆเกิดขึ้นมานะคะอย่างที่บอกไปคือ สีน้ำเงินนะคะจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เป็นเรื่องดีๆสีแดง ความรักแท้ก็เริ่มจะเข้ามาแล้วก็สีดำนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่ดีๆ เพราะฉะนั้นอยากได้มาซื้อไป มันก็จะเป็นเทียนเสี่ยงทายแหละ อย่างที่บอกจุดเราก็จะมีสีให้เลือกนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเทียนสำหรับราศีต่างๆ มีครบทั้ง 12 ราศีนะคะ พร้อมหินบำบัดข้างในด้วยนะ มีครบเลย อันนี้เป็น เทียนหอมซ่อนข้อความเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณ เป็นในรูปแบบคล้ายๆกับ pick a card อะค่ะ แต่จะไม่ได้เป็นเทียนหอมในรูปแบบที่ว่า เราเลือกข้อความเราส่งไปให้คนนู้นคนนี้นะ ไม่ใช่ อันนี้เขาจะเป็นในรูปแบบที่ว่า เหมือน pick a card เลยว่าที่คุณจุดไปเนี่ย คนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะ ส่วนอันนี้เทียนหอมบอกรักนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในแป๊บหนึ่ง เนี่ยจะเป็นหัวใจอย่างนี้นะคะ เป็นเทียนหอมบอกรัก เพราะว่าข้างในเขาจุดไปแป๊บหนึ่งจะมีข้อความบอกรักขึ้นมาให้ ข้อความเลือกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราทำมาแล้วเรียบร้อย แต่รับรองว่าเป็นข้อความจริงๆนะ สำหรับอันนี้ใครที่ชอบข้อความซุกซนซุกซนหน่อย เทียนหอมสีดำนะคะ อาจจะเหมาะสำหรับสาวๆซื้อให้หนุ่มๆหรือว่าหนุ่มๆซื้อไปจุดเองก็ได้กลิ่นหอมมาก ข้อความมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ เนี่ยเลือกได้จะเป็นข้อความที่ซุกซนซุกซนหน่อย อันนี้สำหรับหนุ่มๆที่อยากซื้อให้สาวๆหรือสาวๆซื้อไปจุดเอง หรือแม้แต่กระทั่งซื้อไปเป็นของขวัญเพื่อนก็ได้อีกนะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมมาสนับสนุนกันนะคะ มีอีกมากมายหลายแบบเลยใน Shopee ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะคะเพื่อนๆ
อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนอ่อน ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตาเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด 63 ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี 63 ใบ ราคา 639 บาทนะคะ น่ารัก ฮะอันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่2นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Card อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน 63 ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิงหรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี 63 ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ63 ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจน่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ Mend and Move On ก็คือไพ่ 365 วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน 63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเอง หรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้ง3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ 63 ใบราคา 639 บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ